สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วมื้อนี้นะมีคลิปส่องคนรักเก่าชาวราศีมีนประจำเดือนพฤษภาคมมาฝากเด้อจ้าเด้อ ชาวราศีมีนเนาะที่มาส่องกันนี่ <laughs> ชาวราศีมีนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนเด้อพี่น้อง กะจบกันไปแล้วล่ะก็คนรักเก่าก็ได้ก็ถือว่ามาส่องกันเบิ่งส่องเบิ่งม่วนๆ <laughs> บางคนส่องหน้าโซเชียลก็ส่องแล้วนะก็เอามาส่องทางคลิปดวงอีกจักหน่อยเนาะ ว่าเขาเป็นจั่งใดแน่เนาะแต่ว่าต้องบอกว่ามันก็ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเนาะพี่น้องอาจจะบ่ตรง กับชาวราศีมีนทุกคนที่มาส่องคนรักเก่านี่เนาะก็ถือว่าเบิ่งคือเบิ่งหนังเบิ่งละครก็ได้นะพี่น้องมีไพ่ฝั่งของชาวราศีมีนไพ่ของคนรักเก่าซึ่งเรื่องราวอาจจะสลับกันได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ สำหรับชาวราศีมีนนะพี่น้องตอนนี้นะด้วยหน้าไพ่ที่หยิบออกมาเนาะ โตชาวราศีมีนเองนะก็ยังมีใจอยู่เด้อพี่น้องยังมีใจอยู่มันมีทั้ง5ถ้วยมีทั้ง1ถ้วยเข้ามานะแล้วก็ตัวเฮาเองคิดว่าตอนนี้อาจจะมีเคสใหม่คนใหม่เขามาให้พิจารณาแล้วนะแล้วเฮาเองเฮาก็รู้สึกดีกับคนใหม่ที่เขามานำตั้งใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งใจจะเริ่มต้นความรักใหม่นั่นแหละนะแล้วก็มีคนเขามาได้ทันอกทันใจละแต่ว่าพอจะคล้ายๆกับว่าเอาคุยกันไปเรื่อยๆแล้วเฮารู้สึกดีบ่รู้สึกดีรู้สึกดีมากด้วยแต่ถ้าให้มาจะให้มากกว่าเพื่อนจะให้คบเป็นแฟนชักจะกลัว ไม่กล้าพี่น้องเริ่มรู้สึกคิดแล้วละคนเก่าละเนาะรู้สึกว่าเฮามีบางสิ่งบางอย่างยังคาใจอยู่กับคนเก่าพี่น้อง มันยังบ่เคลียร์ หนึ่งดาบกับ The Magician บางที่อาจจะบ่งบอกถึงว่าเอ๊ะเฮายังมีบางสิ่งบางอย่างที่เฮาอยากคุยกับคนคนนี้อยู่บ่อยากคุยอยากถามให้คาใจ ว่า บ่กลับคืนมาแล้วแม่นบ่บ่กลับคืนมาคักละบ่ฉันจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่รู้สึกว่าเฮาค่อนข้างลังเลพี่น้องลังเลแล้วก็เป็นทรงสับสนฟุ้งซ่านจังใดจังหนึ่งนะมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์แบบโอ๊ยบ่รู้ใจเจ้าของฉันบ่รู้ฉันจะเอาจังใดดีผู้ใหม่ฉันก็รู้สึกดีก็โอเคอยู่ประมาณนั้นนะแต่จะให้คบจริงๆจังๆโดยที่ว่าทิ้งคนเก่าออกไปจากชีวิตเลยฉันก็เป็นทรงจังใดจังหนึ่งประมาณนั้นเนาะอ่ะก็ต้องรอดูกันไปในส่วนของเขาเป็นจังไดแน่นะแฟนเก่าชาวราศีมีนแต่ว่าตอนนี้เขาโสดอยู่นะพี่น้อง ชีวิตคืองานและการเดินทางแล้วก็เขาเองค่อนข้างที่จะสบายๆนะด้วยหน้าไพ่เขาค่อนข้างสบายๆสบายๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีคนเขามาให้เขาพิจารณาคือกันนะเขากำลังพิจารณาใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะด้วยหน้าไพ่รู้สึกจังสันนะมีอัศวินเหรียญ แต่ว่าถามว่าเขาเองเขาสนใจหรือมีความรู้สึกแบบดีๆนำบ่หรือจั่งใด คิดว่าอาจจะมีแต่ว่าก็น้อยหน่อย เขาบ่ได้โฟกัสตรงนั้น เขาโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การทำมาหากิน เก็บเงินเก็บทอง สร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่านะ แล้วความรู้สึกเขาที่มีต่อเฮาล่ะ มันก็ยังรู้สึกดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันบ่แม่นรู้สึกดีแบบที่ว่า อู้ อยากจะกลับมาหา อยากจะแบบว่ากลับมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคือเก่า อาจจะบ่ขนาดนั้นนะพี่น้อง บ่ขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่า มันก็ต้องใช้เวลาอีกจักหน่อย ความรู้สึกดีๆมันยังหลงเหลือเนาะ เขาเองก็มีบางสิ่งบางอย่างคาใจอยู่คือกันพี่น้อง เขายังสนใจความเป็นไปของเฮาอยู่เด้ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเองเขาก็มีบางสิ่งบางอย่างคาใจ ถ้าได้คุยกันก็คือจะดีคือกันนะ เพียงแต่ว่าถามว่า เอาล่ะเขาจะมาถามคุยกับเฮาบ่ บ่ดอก มันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่ได้เอาใจใส่ขนาดนั้นน่ะนะ <laughs> บ่ได้กระตือรือร้นที่จะคุยปานนั้น คือคล้ายๆกับว่าก็ยังมีความสนใจ มีมาส่องโน่นนี่นั่น มีพยายามก็อยากรู้อยู่ว่าเฮาเป็นจั่งใดน่ะนะ เพียงแต่ว่าถ้าถามว่า เอ้า แล้วก็มาทักอยู่บ่หรือจั่งใด เขาก็สิใช้ชีวิตของเขาต่อไป ประมาณนั้น ไปก็แล้วแต่มันจะเป็นไปประมาณนั้นนะ มันสิเป็นไปในทิศทางลักษณะนั้น ปล่อยให้มันเป็นจั่งซี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เขาบ่แม่นคนที่สิมาแบบว่าโฟกัสในเรื่องความรัก อย่างที่บอกว่าเขาโฟกัสเรื่องการทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินของเขาไป เขาไม่ได้ฟุ้งซ่าน หรือเขาไม่ได้สับสน ไม่ได้อ่อนไหวมากเท่าเราเด้อพี่น้องเด้อ ชาวราศีมีน <laughs> มันต่างกันอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันได้ลืมกันคักดอกนะ อันนี้ก็คือเพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับชาวราศีมีนบางคนที่ยังฮักเขาหลายเนาะ เพราะว่าหน้าไพ่นี่บ่ได้หมายความว่าเฮาต้องเป็นจั่งซี้เป๊ะๆเนาะ บางทีเฮาอาจจะรู้สึกรุนแรงมากกว่านี้ก็ได้นะ ชาวราศีมีน เอาละ ทีนี้มาดูว่าแล้วในเดือนพฤษภาคมล่ะนะ พฤษภาคมชาวราศีมีนเป็นจั่งใดแน่พี่น้อง ได้ราชาเหรียญ 3 เหรียญ 7 เหรียญ มีแต่ไพ่เหรียญขึ้นมาสำหรับชาวราศีมีน นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราโฟกัส สิ่งที่เราสนใจมากๆ คือเรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน เรื่องของการทำมาหากินนะพี่น้อง นิ่งมากขึ้น ไพ่บ่ได้บ่งบอกถึงความอ่อนไหวของความรู้สึกเฮาโน่นนี่นั่น ไพ่บ่งบอกถึงการพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า การพยายามที่จะทำให้ตัวเองนิ่ง แล้วก็มั่นคงมากที่สุด บ่ว่าเรื่องของการงานการเงิน กลับเข้ามาสู่สภาวะที่สภาพจิตใจค่อนข้างมั่นคงแหละ พี่น้องในเดือนพฤษภาคมถือว่าชีวิตคืองานแล้วคือการสร้างเนื้อสร้างตัวนะ เฮาจะเข้าสู่ภาวะปกติฮะละ นิ่ง และถามว่า เอ้า คนใหม่ที่เข้ามาล่ะ คืบหน้าบ่ อาจจะคุยกันมากขึ้นพี่น้อง แต่ว่าต้องใช้เวลานานอยู่ดี ไพ่เหรียญขึ้นมาทั้ง 3 ใบ บ่งบอกถึงความที่แบบว่า ไม่ว่าอะไรก็ต้องใช้เวลาพี่น้อง บ่มีอีหยังที่แบบว่า <laughs> แบบกะทันหัน ตอนที่คนใหม่เขามาคุยอาจจะค่อนข้างกะทันหัน แต่ว่าพอพฤษภาคมมันจะค่อยๆคืบหน้าไปทีละน้อย บ่รวดเร็ว เฮาเองเฮาโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่า แล้วก็เฮาบ่ได้พยายามที่จะไปต่อแบบเร็วๆไง เฮาก็ไปเรื่อยๆของเฮา เรามีเป้าหมายอื่นในชีวิตแล้ว เฮามาดูว่าฝั่งเขาล่ะ คนรักเก่า หกถ้วยพี่น้องจ้า ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ พี่น้อง สำหรับคนรักเก่า ยังคงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ บ่ทันได้ลืมคัก อัศวินดาบ สองถ้วย ยังรู้สึกว่ายังต้องพยายามทำใจ พยายามต่อสู้กับความรู้สึกตัวเอง คือตอนแรกทรงจะดี ทรงจะว่าฉันบ่เฮ็ดหยังดอก แต่ถามว่าเขาจะเฮ็ดหยังเพื่อให้ได้พูดได้คุยบ่ คิดว่าเขาเองก็บ่แน่นะ พี่น้อง บ่แน่เขาอาจจะพยายามที่จะคุยกับเฮาก็ได้นะ อาจจะพยายามที่จะคุยกับเฮาก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้น เพราะหน้าไพ่เขารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่บ้างาน มันอาจจะบ่งบอกว่า เขายังตัดเฮาบ่ขาด แต่คนใหม่ก็เข้ามาแล้วเขาก็รู้สึกดี พี่น้อง เพียงแต่ว่าเขา เดี๋ยวนะ คนคนนี้เริ่มสับสนละ เริ่มสับสนละ แฟนเก่าของชาวราศีมีน ใจหนึ่งก็รอ แล้วก็คิดฮอดเฮา เว้ย คิดฮอดเฮา เพิ่นว่า ห้าเหรียญ หกถ้วย บ่งบอกถึงคนที่ยังปล่อยวางเรื่องอดีตบ่ได้ ยังคิดฮอด ยังคิดหา อยากพูด อยากคุย แต่ที่ด้วยหน้าไพ่ส่วนอื่น มันบ่งบอกถึงว่าคนใหม่ๆที่เข้ามา เคสใหม่ที่เข้ามา ยังไม่ได้ถูกใจเขา แต่ว่าตัวเขาเอง เขาก็พยายามที่จะก้าวต่อไปนะ อาจจะอยู่ในช่วงของการพิจารณา อยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะเอาจั่งใดดีกับคนใหม่ที่เข้ามา หรือจั่งใดก็ตามแต่เนาะ แต่ที่นี่หลายสิ่งหลายอย่างนะ เขามองไปถึงอนาคต เขามีความรู้สึกที่ดีมากขึ้นกับคนที่เขามาคุย แต่อาจจะยังไม่มีการตกลงใจ อันนี้ต้องประกอบการตัดสินใจของเฮานะ ชาวราศีมีน สำหรับชาวราศีมีนผู้ใดที่คิดว่ายังฮักคนคนนี้ ยังอยากพูดอยากคุย ต้องฉวยโอกาสนี้แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาช้ากว่านี้ติ ให้ส่องเบิ่งก่อนนะ <laughs> ถ้าเฮาช้ากว่านี้ เขาจะมีแฟนแล้วนะ <laughs> ถึงเดือนพฤษภาคม เขาอาจจะยังรู้สึกว่าคนใหม่ที่เข้ามา เขาก็ยังรู้สึกอาจจะยังบ่ถูกใจคักปานใด แต่ด้วยหน้าไพ่ความรู้สึกดีๆ มันก็มี แล้วก็มันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไป ถึงจะใช้เวลาแหน่จักหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเฮาปล่อยคนคนนี้ไป มันก็คือเขาเองเขาก็จะมีแฟนของเขาไปในอนาคตนะ แต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าเฮารู้สึกว่ามีเรื่องที่อยากคุยกับเขา และส่องดูแล้วนะ คนคนนี้เขายังบ่มีแฟน คือกันกับไพ่ว่านี่ล่ะ จั่งซั้น ก็ลองพิจารณาเบิ่งว่า เอ๊ะ เฮาจะพูดจะคุยกับเขาดีบ่ ทีนี้มาเปิดไพ่ดูว่าเดือนพฤษภาคมระหว่างเฮากับเขานะ สำหรับคนที่ยังอยากฮู้ ยังอยากพูดอยากคุยเนาะ ระหว่างเฮากับเขานะ มีความเชื่อมโยงกันไหม เด็กถือถ้วย ยังรู้สึกดีต่อกันทั้งสองฝ่ายนะ แต่ว่าความรู้สึกดีอาจจะเป็นความรู้สึกดีแบบความผูกพันนะพี่น้อง ความผูกพัน ความรู้สึกที่แบบว่า เขาเรียกว่าหยังล่ะ ความเป็นเพื่อน ความผูกพันที่มันอาจจะไม่ได้หวือหวา หนึ่งถ้วย เด็กถือถ้วย The Hierophant ราชาถ้วย The Fool มีความรู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่าผู้ใดผู้หนึ่งมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด มีโอกาสได้พูดได้คุย มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน พี่น้องชาวราศีมีน หน้าไพ่ค่อนข้างดีระหว่างเฮากับเขา ถึงแม้ว่าต่างฝ่ายต่างมีคนอื่นเข้ามาคุยแล้วก็ตามแต่ แต่อยากจะบอกว่าต่างฝ่ายต่างยังโสด ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่ายังพอใจกับความโสดของตัวเอง ยังไม่ต้องการผูกมัดอะไรกับคนใหม่ เพราะฉะนั้นความรู้สึกดีๆที่ยังมีให้กัน พี่น้อง ขอให้ตัดสินใจให้เด็ดขาดก่อนว่าเราอยากคุย เราอยากเคลียร์ เราอยากจะปรับความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเขาเฉย เฮาอาจจะต้องเป็นคนที่ต้องทัก ต้องติดต่อไปคุยนะพี่น้อง อันนี้ลองพิจารณาเบิ่ง เพราะถ้าเฮารอไปเฉยๆ มีความรู้สึกว่าเขาเองนะ ด้วยหน้าไพ่เขา เขามองไปในอนาคต หน้าไพ่เขา เขารู้สึกเบื่อ เขาเหนื่อยๆแน่อยู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ พิจารณาคักๆ ด้วยเหตุด้วยผล Justice พี่น้อง ด้วยเหตุด้วยผลจั่งใด ด้วยเหตุด้วยผลว่า ถ้าเฮากลับมาปรับความเข้าใจกัน ถ้าเฮากลับมาคุยกันอีกรอบนึง มันจะมีอะไรดีขึ้นไหมในความสัมพันธ์ ปัญหาจะแก้ไขได้ไหม มันจะลงตัวมากกว่าเดิมไหม นะพี่น้อง ความสัมพันธ์มันต้องจั่งซี้ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเฮาพิจารณาดูแล้ว อุ๊ย กลับมาก็คือเก่า มันก็มีปัญหากันคือเก่าหั้นล่ะ เพราะปัญหามันเกิดจากคนสองคนล่ะ มันบ่สามารถที่จะเฮ็ดอิหยังได้ดอกว่าซั่น ถ้าเฮาพิจารณาแล้วมันเป็นจั่งซี้ เฮาก็ต้องปล่อยไป ปล่อยไปจนกว่าความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันมันจะหมด มันจะเหลือแค่ความเป็นเพื่อน ก็ปล่อยมันไปลักษณะนั้น แต่ว่าถ้าคิดว่าแหมมันมีทาง มีทางว่าซั่นก็อ่ะ จัดเลยนะพี่น้อง ก่อนที่เขาจะมีแฟนใหม่ไปนะ จริงๆจังๆ แล้วก็นำไปพิจารณานะ นำไปพิจารณาพี่น้อง แต่ว่าต้องบอกว่าบ่ต้องไปจริงจังอิหยังจนเกินไปเนาะ เอาความรู้สึกเฮา เอาความต้องการเฮา แล้วก็เอาความสุขของเฮาเป็นหลักนะพี่น้อง ในการตัดสินใจสิ่งต่างๆ แค่นำไปประกอบ เอาละ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ครบแล้วเนาะ บาดนี้กะโอกาสหน้าเด้อพี่น้อง ค่อยมาส่องกันใหม่ มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า